E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีคุณกวง สวัสดีวันกลางสัปดาห์ค่ะ เราที่เราบอกว่าวันนี้วันกลางสัปดาห์เพราะว่ามันตรงกับวันพุธ
พุธครับ
นะคะ เราทำงานกันมาช่วงเวลาหนึ่งนะคะแล้วแน่นอนค่ะ เราผ่านข่าวคราวต่างๆ มาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นแน่นอนถ้าคุณเกาะติดหลายสถานการณ์ เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมต่างๆทำร้ายกันทำให้เกิดเหตุอะไรอย่างนี้ก็มีถูกไหม
ครับ
ในส่วนของการเมืองก็เมื่อวานนี้เราได้ประธานสภาไปเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงรอ่
ใช
งประธานสภาทั้งสองคน
ครับ
เรื่องก็จะกำลังดำเนินต่อไปจนถึงจุดที่วันที่สิบสี่หน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เราจะมีการไม่ใช่เรานะ
โหวตนายก เขา <chuckles>
เขาโหวต แต่เป็นนายกที่จะมาจากเสียงที่ประชาชนเลือกตั้งเข้าไปถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เลือกคนเข้าไปแต่ตรงนั้นกระบวนการใครจะเลือกอะไรเราคงจะต้องติดตามมันก็มีเรื่องนี้แล้วถ้าถามว่าวงการบันเทิงต้องบอกเลยว่าเมื่อวานหน้าฟีดวงการบันเทิงมีหลากหลายมากถ้าเอาชีวิตจริงของคนในวงการเรียกได้ว่าเมื่อวานมีเรื่องให้ตามข่าวเยอะมาก
ถูกครับ
หลายเรื่องก็น่าเป็นห่วงเลย
อืม
นะคะอย่างเรื่องน้องไอซ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรื่องของกรณีครอบครัวก็มีเรื่องคุณหนิงหรือบางคนก็ไปติดตามเรื่องแม่หมู
ใช่ อืม อืม
อะไรก็ไม่รู้ว่าเยอะไปหมดเลย
อือ ๆ ๆ
ส่วนถ้าเกิดว่าเราเบ็ดเสร็จไม่ได้ดูชีวิตจริง
อืม
แต่ไปเขาเรียกว่าไปฟินกับละคร
อืม
เมื่อวานน่าจะมีคนมีความสุขไหมพี่กวง
ใช่ครับ
น่าจะไหม
น่าจะ
ถ้าถามคุณผู้ฟังว่าคุณดูมาตาลาตา
อืม
ใช่ไหม
มาตาลดาอืม
คุณดูมาตาลาดากันเนี่ย
อืม
มันมีตัวละครเยอะมากได้คุณนึกตอนนี้คุณนึกถึงใครได้บ้างแล้วว่าเยอะ
อืม เยอะ
นึกได้หมดเลยนะ
อืม
คุณผู้ฟังจะนึกถึงใครพี่กวงนึกถึงใครได้บ้าง
ตอนเนี้ยผมจะชอบพิเศษ คือซีนของน้องเต้ยกับอากง
อ่ะคุณจะเป็น
คุณมาตาลดากับอากงมันน่ารักใช
คุณมาตากับอากงใช่ไหมแล้วก็จะพอมันมีอากงก็จะมีอาม่า
่ อากงก็ซึน ๆ หน่อยนะ น่ารักอืม
เออใช่ไหมซึ่งคุณผู้ฟังเราไม่แปลกนะเราอาจจะชอบตรงกันหรือไม่ตรงกันก็ได้ถูกไหมบางคนก็อาจจะชอบแก๊งแก๊งของอ่าคุณพ่อมาตา
ครับ อาใช่ แก๊งที่บ้านนะอืม
หรือบางคนอาจจะชอบแก๊งที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
ถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้ถามว่าถ้าเราพูดถึงมาตาลดา
ครับ
หรือประโยคไหนหรือความรู้สึกแบบไหนที่มันเข้ามาเพราะอะไรหลายคนรอละครแบบนี้ป่ะพี่กวง
ใช่
รอจันทร์อังคารหรือจริงๆแล้วไม่ต้องจันทร์อังคารเป็นใครก็ได้อะ
จุ อืม
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าดูแลยิ้มอะ
ใชๆ
ดูแล้วเอิร์ก่เอิร์กเอิร์กเอิร์กอะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม นะคะอ่ะไหนลองบอกมาสิว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ดูมาตาลดาใช่ไหม
ถูก
วันเนี้ยถ้าให้นึกถึงตัวตัวละครของมาตาลดา
อืม
คุณนึกถึงใครหลายตัวก็ได้นะไม่ติดเพราะมันมีมันมีได้เยอะมากป่ะ
ใช่ๆ ถูกครับ
นะลองดูค่ะคุณผู้ฟังเนี่ยลองมาอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาชอบคนไหน
ครับ
ถูกไหม
ใช่
ไม่ต้องแอปชอบก็โชว์มา
E F M Shock News.